เคาน์เตอร์ครัวปูนที่มีความแข็งแรงมากๆตำครกได้รับน้ำหนักได้เป็น100กิโลกรัมเขาทำยังไง คลิปนี้ผมจะมาเฉลยให้ฟัง แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเคาน์เตอร์ครัวปูนต้องบอกว่ามีทั้ง top หินและ top แกรนิโต้ top พวกนี้มีความหนักพอสมควร เขาสามารถรับน้ำหนักได้ยังไงกับความหนักแบบนั้น ตรงนี้เลยครับ เขาจะมีเหล็กข้ออ้อยหรือเรียกว่าเหล็ก DB12 นะครับ เสียบเข้าไปที่ผนังด้วยความลึกประมาณ 20-30 เซนติเมตรนะครับ เหล็กพวกนี้นะครับจะรับน้ำหนักกับโครงสร้างเหล็กอีกตัวหนึ่งก็คือเหล็ก RB9 เขาจะสานกันเป็นตาข่ายนะครับ ด้วยช่องว่างของตาข่ายนะครับ ความกว้างเนี่ยประมาณ 15คูณ15 เซนติเมตร เมื่อสานตาข่ายเสร็จแล้ว จากนั้นทำการเทเคาน์เตอร์ด้วยปูนพอร์ตเลนเทเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้แข็งแรงมากๆนะครับ อันนี้คือแบบลอยไม่มีขาตั้งด้วยนะ พอเทเสร็จแล้วก็ปู top หินปูกระเบื้องตามใจชอบตามความสวยงามได้เลย